สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้ก็มารีวิวในส่วนของรถเข้าใหม่ให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เอามาให้ชมกันก่อนเลยมาจอดนะคะ เมื่อวานเอง วันนี้มารีวิวให้ชมกันก่อนนะพี่ๆนะกับเจ้า Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ Leader นะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะ เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่าๆเท่านั้น รับประกันในส่วนของโครงสร้างนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเนาะ ใครกำลังตามหาในส่วนของ Fortuner ขับ สี่ อยู่บอกเลยคันนี้ห้ามพลาดนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากค่ะพี่ๆหากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะพี่ๆค่ะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากแน่นอนนะพี่ๆนะ อ่ะ นะคะ นี่ นานๆจะมีเข้ามาสักทีนะเจ็ดที่นั่งนะคะพี่ๆขาขับสี่เนาะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของโฉมหน้านะพี่ๆ นี่เลยนะคะ แต่งคล้ายๆแบบรังผึ้งนะคะ มี layer ค่ะพี่ๆขาคันนี้จะได้ในส่วนของกล้องนะสามร้อยหกสิบองศาเลย กล้องรอบคันเลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าค่ะพี่ๆขานี่เลย มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เหนือกล้องด้านบนเนาะจะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะ เป็นโครเมียมนะคะ อ่ะเซนเซอร์นะคะกะระยะด้านหน้าจะมีให้สองจุดซ้ายขวา ในส่วนของไฟหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ B-beam แอล อี ดี นะพี่ๆเนาะสว่างมากๆนะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยในส่วนของ body ตัวรถนะคะ สีดำเดิมโรงงานค่ะพี่รู้ได้เลยนะ สภาพรถก่อนเก็บงานก่อนทำความสะอาดไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนอะไรให้เห็นเลยนะ รอยบุบรอยยุบคือมีไม่ไม่มีเหมือนกัน นะคะ ในส่วนของยางนะคะพี่ขาเดี๋ยวเป็นล้างให้อีกทีนะอาจจะเลอะนิดนึงนะคะคันนี้จะได้ในส่วนของแม็กขอบสิบแปดเนาะแม็กสี two-tone นะคะ หน้าเงาร่องดำค่ะ เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่นะพี่เนาะซุ้มล้ออะไรก็คือเขามีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างค่ะพี่พี่ขาจะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยเลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ กระจกจะมีเป็นกล้องมาให้นะคะ จะมีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะพี่พี่นะ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ บันไดด้านข้างค่ะมีมาให้เรียบร้อยเนาะ อ่ะในส่วนของมือจับคันนี้นะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบ smart keyless เรียบร้อยนะคะพี่พี่ขานี่เลย นี่ ในส่วนของกระจกนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกอะไรยังอยู่นะคะ เดี๋ยวจะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันค่ะพี่พี่ ดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะคะ แวะกัน แวะดูกันในส่วนของตัวน็อตนะพี่ๆเนาะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ ขอบยางสภาพสวยๆเลย นะ ขอบยางสภาพสวยๆนะคะ อาร์คกลมคมชัดสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ ขอบยางก็ไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเนาะ สัญลักษณ์มอกยังอยู่นะคะพี่ๆค่ะน็อตสีเดิมเฉดสีเดียวกับตัวรถเลย อ่ะแผงประตูกันบ้างค่ะพี่ๆค่ะแผงประตูก็จะดีไซน์สีดำเนาะ ตัดสลับหนังนะคะ นี่รอยตะเข็บอะไรก็คือยังอยู่ดีไม่มีรอยขาดหลุดลุ่ย ในส่วนของกระจกก็จะปรับออโต้ได้นะคะสี่บานเลย ตรงนี้ก็เอาไว้ปรับในส่วนของกระจกข้างนะคะ จะมีลำโพงแยกเสียงแหลมมาให้ด้านบนเนาะมือจับ นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเรียบร้อยด้านล่างก็จะมีลำโพงมาให้ มีที่วางขวดน้ำมาให้นะคะน็อตสีดำเฉดสีเดียวกับตัวรถเลย พรมกระดุมก็คือมีให้ทั้งคันนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะพี่พี่คะคู่หน้าจะได้เบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะสวยๆตึงๆนะ ไม่มีรอยขีดข่วนรอยฉีกขาดอะไรให้เห็นเลย รอยตะเข็บยังอยู่ดีนะคะ เอส ไอ เอส Airbag คือมีให้แน่นมากอะ ระบบรักษาความปลอดภัยดีมากนะคะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะพี่ๆนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ด้านในกันบ้าง คันนี้จะเป็นปุ่ม push start นะคะ นี่สตาร์ทง่ายมากนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันก่อน นะครับ นี่เลยหน้าจอก็เป็นแบบแสดงผลสวยมาก เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ หุ้มหนังอย่างดีเลยแต่สลับลายไม้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเต็มระบบนะพี่ๆนะ รับสายวางสายได้ สั่งการผ่านเสียงได้นะคะ Paddle Shift อะไรมีมาให้พร้อมนะครับ เอส ไอ เอส Airbag ที่พวงมาลัยก็มีมาให้นะคะ ในส่วนของหน้าจอค่ะพี่ๆขาจะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็ใช้ manual ได้เนาะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะคะพี่ๆนี่ นี่เลยก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับสีอะไรได้ด้วยนะ เครื่องเสียงบลูทูธได้นะคะ สั่งการผ่านเสียง Wi-Fi อะไรคือได้หมดนะพี่ๆนะ อ่าในส่วนของด้านล่างกันนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบดูโอนะคะ ก็สามารถปรับอุณหภูมิแยกโซนกันได้นะคะ ซ้ายขวา นี่เลยนะคะ สังเกตนะ อุณหภูมิจะไม่เท่ากันนะคะ ก็สามารถปรับได้ แล้วก็ด้านล่างมาหน่อยนะพี่ๆนะ จะมีในส่วนของปุ่มนะคะ ปรับ โฟร์ wheel นะ อันนี้ขับสองอยู่นะคะ ถ้าต้องการขับสี่พี่ๆก็สามารถปรับหมุนได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มนะคะ ที่ช่วยเพิ่มแรงหนืดเวลารถลงเนินนะพี่ๆนะ อันนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ อันนี้เป็น power outlet สามารถใช้ได้ปกติค่ะ ตรงกลางนะคะ ก็ตกแต่งเป็นลายไม้นะคะ สีออกจะเป็นเทาๆดำๆหน่อยๆนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบอยู่ตรงหน้าเกียร์นะคะพี่ๆค่ะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะขับง่ายนะคะ ปุ่ม Eco Power มีมาให้นะคะ ปุ่มควบคุมการทรงตัวป้องกันการลื่นไหลมีมาให้ คันนี้เบรกมือจะเป็นแบบดึงนะคะ คอนโทรลด้านหน้าก็จะดีไซน์สีดำหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องนะคะ cool box สามารถเก็บรักษาอุณหภูมิได้ก็ก็จะมีในส่วนของความเย็นนะคะเอ่อเย็นกว่าอุณหภูมิภายในนะคะพี่พี่ขาตรงนี้ก็จะเย็นกว่าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเนาะ ช่องเก็บนะคะ ของก็คือให้มาลึกให้มาใหญ่อยู่นะครับ ด้านบนนะคะ มีช่องเก็บแว่นให้นะคะ ไฟนะเป็น แอล อี ดี สว่างมากพี่พี่จ๋าบังแดดนะคะ ก็จะมีทั้งกระจกและไฟส่องสว่างมาให้ เลื่อนสไลด์กระจกก็จะติดไฟอัตโนมัติเลย ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้เครื่องจะอยู่ที่ สองพันสี่ นะพี่พี่นะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตอนสองกันต่อ บอกเลยว่าพรมกระดุมคือมีมาให้ มีให้ทั้งคันนะคะ ในส่วนของพรมกระดุมนะพี่ๆเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะคะเขาจะมีเป็น power outlet นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นปลั๊กไฟบ้านนะคะ เสียบได้ เป็นสองรูนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเบาะคนขับคนนั่งข้างนะคะ ก็จะมีเป็นเอ่อ ห่วงนะคะ ไว้แขวนสิ่งของได้นะ รองรับน้ำหนักได้สี่กิโลนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อกระเป๋าจิงโจ้นะคะ มาให้ทั้งสองฝั่งนี่ ในส่วนของเบาะตอนสองก็จะมีหัวหมอนให้สามใบนะคะ ตรงกลางก็จะมีเป็นพนักพิงมือ มีที่วางแก้วน้ำให้สองใบด้วยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะจะเป็น ไฟนะคะส่องสว่างมีแอร์ให้ทุกจุดเลยฝ้าเพดานก็สะอาดสะอ้านนะคะ ยันระอักขระอะไรไม่มีกวนใจ พี่พี่จ๋าอ่ะดูในส่วนของอาร์คนะคะ ขอบประตูสภาพสวยเหมือนกันนะคะ คมชัดเหมือนกัน ขอบยางสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาด belt อะไรก็คือมีให้ทุกจุด สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะคือบอกเลยว่าพับง่ายมากอ่ะ นี่นะคะ พับขึ้นไปปุ๊บก็สามารถที่จะขึ้นไปนั่งในส่วนของตอนสามได้เลยนะพี่ๆนะ นี่รถเพิ่งมานะคะ สามารถใช้งานง่ายมากสะดวกมาก เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์เลยก็ว่าได้นะคะอ่ะดูในส่วนของด้านหลังกันหน่อย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้านบนก็จะมีเป็นครีบฉลามเนาะ ในส่วนของสปอยเลอร์ก็จะมีเป็นไฟเบรกดวงที่สามมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติพี่บี กระจกก็ยังแท้เดิมนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าสัญลักษณ์มอกยังอยู่ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ กระจกก็จะมีละลายฝ้าเส้นละลายฝ้าไม่ขาดคาดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นตัวอักษรนะคะ Fortuner เป็นตัวอักษรนูนขึ้นมานะพี่ๆเนาะไฟท้ายดวงโตๆเลยใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟทับทิมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะกะระยะให้สี่จุดเลยด้วยกันยาง spare อะไรจะอยู่ด้านล่าง นะพี่กล้องนะคะ ถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของประตูหลังเนี่ยจะเป็นประตูไฟฟ้าเนาะมาพร้อมกับโช้คไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ นี่เปิดมาก็คือภายในกว้างมากอะพี่พี่จ๋า นะไฟส่องสว่างใช้งานได้ปกติเลย หัวน้องหัวน็อตดูได้นะคะ โช้คไฟฟ้าเนาะหัวน็อตเดิมทุกจุดไม่ขยับนะคะพี่พี่ขาพรมกระดุมบอกแล้วว่ามีให้ทุกจุด ในส่วนของเบาะตอนสามก็คือสามารถที่จะพับแล้วก็แขวนได้เลยพับง่ายมากนะพี่พี่นะดึงตรงนี้นิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาไปแขวน มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ นี่ในส่วนของตรงนี้จะนะคะ แล้วก็สามารถปิดง่ายนะคะ สัมผัสแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเนาะประตูหลังก็จะปิดออโต้เลยนะคะด้านหลังก็จะมีเป็นสัญลักษณ์นะคะ Toyota Leader นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Sigma โฟร์ เนาะพี่ๆเนาะ เออก็แสดงว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจในส่วนของ Toyota Fortuner สองจุด สี่ วี นะคะ Leader Sigma โฟร์ คันนี้นะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ หากสนใจแล้วสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม จองมานะคะ สามใบเทาเท่านั้น มีในส่วนของบริการทำสัญญาถึงบ้าน มีบริการส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ อยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถกับเราได้เนาะ เรามีในส่วนของไฟแนนซ์รองรับเยอะมากๆนะคะพี่ๆมีไฟแนนซ์รองรับเยอะรองรับทุกอาชีพนะคะ หากใครสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องมีนก็ขอตัวลากันไปก่อนเช่นเคยคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ชมอีกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดจะมีรถสักคันคิดถึงน้องบีนเสรีไทย คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย